ใครวะ อ่ะ เปิดดูสิ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล วันนี้ก็ FC ส่งอะไรมาให้เหมือนเดิม
เราจะมาแกะกล่องดูเนาะ
แกะกล่อง แม่พีก็มาด้วยนะคะ
โอ้โห อะไรยาย
อ่ะ
มีขนมด้วย
ใครส่งอะไรมาให้
คุณกัญญา
อ่านสิ
โอ้ ปลาสองตัว ให้ยายหนึ่งตัว
ขนมคนละถุงเขาบอกว่า
โอ้ ปลา เบิ่งเบิ่ง
คือกระแมนปากเป็นวินพอแห้งแล้วเนาะ
ปลาติ
โอ้แม่พี่
ฮะ
กระแมนป่าเป็นวินพอแห้ง
ยาย
โอ้
นี่
ยังไม่ได้แกะเบิ่งเลยได้
ใหญ่มากเลยน่ะ เท่าหน้าน้องพลอยน่ะ หน้าเอ็นมินน่ะท่วมจีซ้ำมาแล้วนี่
คืออะไรนั่นน่ะ ปลาอะไร
ไม่ใช่ปลา ยาย
ประสาทพูดถึงปลา
ขนมตั้งเสี่ยงจั่ว โอ้ขนมเปี๊ยะ
เอียง เอียง
นี่โอ
ขนม้ไหว้พระจันทร์
เฮ้ย ยายโทษทีนะลุง
ฮะ
ลานชะหัวลุง
ขนมในคนจีนทำน่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ
คนจีน้กิน คนไทยกินไม่ได้
ขนมเปี๊ยะ เหรอไม่แสดงว่าเฮา
คนอีสานยิ่งกินไม่ได้เลย
ไม่เฮากินบ่ได้เลยสะเฮาคนอีสาน
<laughs> เพราะว่ามันเป็นขนมไหว้พระจันทร์
โอ้อันนี้นะขนมไหว้พระจันทร์บ่ยาย แต่แซ่บได
ว่าพระจันทร์แต่คนอีสานกินก็อิ่ม
เฮ้ยแล้วก็ไหว้พระอาทิตย์เนาะ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่กินไม่ได้หรอก
ได้อยู่บ่
ได้ของก้อยได้อยู่
กิน
โอ้ยตกใจ
อัน ของ เขาให้ไหว้พระจันทร์แล้วก็ไหว้พระอาทิตย์
<laughs> อาทิตย์อยู่เนอะนี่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 
ฮะ
อาทิตย์อยู่บน
ลุงถาเอาดูจะเท่าหัวล้านลุงถาแล้วนะ
<laughs>
โอ้ก็โคตรใหญ่เนาะ
แต่ว่ากิน ก้อนเดียวแล้วก็ไม่ได้ถือข้าวก็น่าจะ
เออนี่แหละถือ
โอ้ยาย
ได้การแล้วนี่
พอดีเลยเราไปหาผักหวานเนาะเอาไปกินกัน
ขึ้นไปผักหวาน
โอ
โอ้ย
้นะคะ
มันหมดก่อนแล้ว
อะไร
ฮะ
นี่แหละมันหมดก่อนแล้ว
ไม่หมดค่อย
บอก ก็จงไว้
จงไว้อยู่
เอาไป ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปแล้วเนาะยาย ถ้าว่างพรุ่งนี้เราค่อยไปกัน
แหมว่าพอปานมันแล้วมือนี้ <laughs> คุณละเชื่อ
ป๊อดอีหยัง ลุงหา ไม่ไพ่เฮือติ
เออ มา
ป้า
เหมือนกับไม้พายเรือ
อาจารย์ลุงหานี่ดู ป๊อดเฮ้ย แจวแจวแจว
<laughs>
ป๊อ
มันใหญ่พิลึกเนาะ
มันใหญ่เนาะหน้า
เฮ้ยป่าอีหยัง
10 กว่าเนาะ
ไปสิ
โอ้หน้า 10 กว่าแล้วลุงถา
น่าจะเป็นหน้า14นี่แหละมั้ง
บอก
หน้า13 14เนาะ
โอ้ถ้าเป็นไม้ก็ไม่ใช่หน้า3แล้วเนาะ
แล้วก็เหมือนกับหน้าเสาเลยนี่หน้าเสาบ้านเนี่ย
ใหญ่พิลึกเว้ย้
โอ มันหน้า15แล้วลุงถาน่ะ
หน้า 15ได้เลยนะ
เฮ้ยเท่ากันเลยได้
แต่วันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าหน้า12 13
โอ้ยป่าอีหยังคือมันใหญ่ประโทษผู้หมักโม่หมักแตง
แล้วก็บ้านเราไม่มี
อ่านนี้อ่านนี้
ปลาใหญ่
นี่ปลานี่มันอยู่แถวทะเลใช่ไหม
เออแม่พี่
ทะเล
ให้ใครมั่งอ่านสิ
หืม
ให้ใครมั่งเฮ้ย
ไหนอ๋อดูจดหมายน้อยก่อนนะ
อ่านมา อ่านมาเออจดหมายบรรยายอักษร
อ๋อปลาสองตัวให้ยายหนึ่งตัวแม่วีหนึ่งตัว เออขนมไหว้เจ้า เฮ้ยเอาบ่แม่นเจ้าเขาสิได้กินบ่
เขาเรียกขนมไหว้เจ้าไหว้พระจันทร์แต่เขาไม่ได้เอาไหว้
โอ้น้องเลหนึ่งถุงขนมไหว้เจ้า น้องพลอยหนึ่งถุงไว้สั่น
กินโลดคนละอันแผ่นอันนั้นก็พอแห้งแล้ว
รับรองไอ้พลอยกินลูกเนียนอ่ะไม่ต้องกินข้าวเลยทั้งวัน
โอ้ยมันกินบ่เบิดมันกินบ่เบิดครึ่งนึงน่ะแบ่งเดียวกับเจ้านะอีพ่อยน่ะ
เนาะ โอ้ย
เพื่อละกินเบิด
จีนเขาก็ชอบไหว้เจ้า
เฮ้ยแผ่นใหญ่ขนาดนี้มันก็แพงอยู่ไดเนาะลูกอันใหญ่ๆแบบนี้
แพงแพง
เราเคยซื้อนะอันนั้น5 บาทนะน้อยๆได้น้อยๆเปๆอันนี้มัน
อันนี้เบสี่เหลี่ยมตัดเลยสีท่อนนะกินเข้าไป
เนาะ
น่าจะเป็นซาว30มั้งอันนี้ครับ
คุณแหละคุณแหละลุงถาลูกหนึ่งอะ
โอ้ลูกหนึ่งอิ่มแล้วเฮ้ยแม่พี
อิ่มลูกหนึ่งกินกันทั้งบ้าน
โอ้
ปลาอันนี้ก็ยาย ยายคิดว่ากินได้กี่เดือนเนี่ย
โอ้ยหลายเดือนอยู่ ปีพุ่นละ
เออมันเป็นเขาตากแห้งเหรอนะยาย
ก็นั่นแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นี่
แหก
เขาแผ่ผ่าครึ่งแล้วนะเนี่ยเขาแหกแล้วเขาไปตากเนี่ยดูเนี่ย
เขาแหก
นึกว่าเป็นตัว
ให้เกลือให้อะไรซึมเข้า
อ๋อ
ไม่อย่างนั้นก็
เราไม่ต้องตากก็ได้
แต่เราเคยกินแต่อันแบบตัวเล็กๆนะเนาะตัวเล็กๆนะจ้ำกันอยู่3-4 วันก็ไม่หมด
อาแต่ที่เอามางวดก่อนนะเจ้าจ้ำเบิดละบ่
อันนั้นนะบอก
อ่า
ยังเขาจะไปจ้ำหมดใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็น ใช้ตู้เย็น อันช่องพิษเลยแกบอกกินเป็นไป
อ๋อนั่นแหละยิ่งมาอีกตัวนี้เนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรเฮากินเต็กชองคนเฮา
โอ้
ชองคนเราเรือนบ้านเฮา
ปาดเป็นคนกกอกในโชคดีเนาะปลาตัวใหญ่แบบนี้ก็ไม่เคยกินก็ได้กิน
ปลาตัวใหญ่จริงๆ
ก็ใหญ่เลยนี่ยายโอ้นี่จะเท่าตัวไอ้แอดมินน้อยเลยนะเนี่ยเท่าน้องแอดมินแล้วตัวมันอ่ะปอถ้าเป็นตัวสดๆยิ่งจะตัวใหญ่เนาะอันนี้มันแห้งเลยนะยายเนี่ย
มันแห้งเขาพือแล้ว
ขนาดมันแห้ง
เขากระพือปีกมันแล้ว
โอ้ถ้าพือปีกออกอย่างนี้น่ะ
เรียบร้อย
เท่าตัวค่อยเลย
เป็นกระด้งค่ะตากเต็มกระด้งเอาชิ้นออกมาตากนะปะ
ลืมแล้ว
เราต้องใส่ตู้เย็นไว้ใช่ไหมหรือว่าเราต้องตากอีกใส่ตู้เย็นเนาะ
ใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นแบบนั้นเลย
อ๋อโอ้
ชุบเข้าตู้เย็นทั้งถุงเลยเนาะ
เนาะ ตุ๊มันก็เบิ่งมันก็จะได้ให้เป็นท่อนกินแล้วเนาะโอ้ยฮะ
ปลาไปใส่หม้อ
เอามาโชว์ที่ลุงถา ปอติ
ปลาแห้งใช้เกลือหวาน
แม่น เอาซื้อตู้เย็นไว้เด้อลุงถาเด้อ ปอ อันนี้นะคะ ปลาที่ลุงถาไปใส่มอง
เมื่อวานเมื่อคืนนี่
ปะติโท
ปะติโท โอ้โห ฉันเอง
โอ้โห
เอาเข้าตู้เย็นไว้บ่
ปลาแห้ง เอาใส่ตู้เย็นไว้ลุง มันจะได้ไม่ไอ้นั่น
เอาใส่ช่องผักพี่เนาะ
ซื้อซองธรรมดาเฮานี่ ไม่ต้องซื้อซองฟิตดอก
ดูก็ได้
โอ้ ดู ลุงถาเปรียบเทียบกันสิ
ไปตากซีนนี่
โอ้ ซีนไอ้ยังน่ะ
ซีนงัว
บอก ยาย
มีเบิดตัว
เปรียบเทียบ
คนละเรื่องอะ
อันนี้ปลามุกดาหารนะคะ
อันนั้นปลาเกาะช้าง
อันนี้ปลาเกาะช้าง ปลามันพิษเดียวไกล
พิษเดียว ปลามุกดาหาร ปลาน้ำจืด
โอ้ อันนี้ปลามุกดาหารนะคะ เอ้ย เนี่ย เสี่ยวหามันก็บ่ซ้ำ
โอ้ย เลยละซ้ำ
โอ้ แต่เกิดแต่ขาก็สิได้กินปลา มาแต่เกาะช้างละพี่น้องเอ้ย ปลาตัวใหญ่กระดกกระดอ
บ้านนั้น
โอ้ นะลูกนะ นี่ของเจ้านะ
ตัวมันยังไม่ซ้ำหางปลานั้น ปลาทะเล
โอ้ย นะ อะไรซ้ำเนาะเฮ้ย
ปลาติโทนนะหุย เออ ธรรมดาละ อันนั้นปลาทะเล อันนี้ปลาน้ำจืด เออ ตากแห้งไว้แล้วก็ทอดกินกับส้มตำก็ได้ แกงใส่ผักหวาน
เดี๋ยวให้แกพัก เดี๋ยวให้แกไปหาอีก เอามาตาก
2-3 วัน เนาะ แห้งไว้
อย่างนี้แหละ ลุงถา เราไม่ต้องไปซื้อนี่
โอ้ย
เราไปซื้อเขานะ สามตัว 20
เออ เพิ่ง
ปลาอันนี้อ่ะ
แม่หนิงว่าอยู่ ซื้อมาขายก็ได้ มันซื้อมา
แม่น
ยังสดอยู่เลย สามตัว 20 สามตัว 10
เออ
ตัวน้อยแล้วแต่ตัวใหญ่
เออ ค่ะ เดี๋ยวไป เห็นมันน่ะก็สามตัวสี่ตัว เขาเอิ้นปลาบ่เลอะ อันนี้ปลาของเฮา ปลาจาดบ่เลอะ ปลาเหอ
ปลาจาดนี่ละไก่
ปลาละไก่ ปลาละไก่และปลาจาดนะเฮ้ย
ละไก่เลย อันนี้ก็ปลา ปลาน้องมี่นะบ่
ปลาบู
เออ ปลาน้องมี่
บู เฮ้ย ไม่ยังเลยพี่ไอ้ บู
เก้าห้าไม่ค่อยได้เลย
ปลาพี่ไอ้กับน้องมี่
ปลาพี่ไอ้กับน้องมี่
เอ้ยนะคะ
ปลาบูนะคะ
ปลาบูนะคะ FC อาจจะไม่เคยเห็นนะ โอ้
ถือมองเอสตลกก็ได้ เอสพ่องล่มได้เหิน
บอก
เฮ็ดอย่าตาย
เอสคือตาย
โอ้
เอสป้านั่นก็อา
จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
ถ้ามันเป็น
อย่าหวังว่าเต่าหัวเต่าหางอีกเด้อ คอยขั้นถ่ายแล้วเนี่ย
ยาย ถ้าเต่าหัวเต่าหางแล้วเอาไปทางเต่าหัวเลย
โอ้ เจ้าไปเบิ่งว่าของเจ้าติดอยู่บ่
ติด
อ๋อ โอเค
มันก็ติด
ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอขอบคุณป้าหน่อยด้วยนะคะ
อ่ะ อันนี้ของเล อันนี้ของคอย
ไป ไป ตัวใดก็ซ้ำเดียวหั่นละ
แบ่งมาให้แล้ว
เขาไปชื่อเบิ่งมันซ้ำเดียวแล้ว
โอ้ ปลากะ
ขอบคุณป้าหน่อยนะ เหมือนเดิมค่ะ ขอให้ชีวิตป้าหน่อย สุขภาพแข็งแรง
มันไม่ใช่ตู้เย็นจ้ะ มันหุ่นล่า
ฮะ
อันนี้ละ เฮาใส่ถุงแล้วยันแบบอย่างนี้แล้วมันฮ้อนแล้วมันเป็นหื้ออ่อนแล้วยันมันหุ่นล่า
เอาแช่ตู้เย็นนะ
มี เฮาใส่ตู้เย็นนะมันละมีเป็น
แม่นบ่
เห็น เออ เห็นมันอันเหิงแล้วนะ มันจะหุ่นล่าได้
เฮ้ย ซาเต๊ะ
มันจากเห็น จ้าเห็นใส่ถุงแยงไว้
ตักถุงแยงผัด มดน้อยๆ นั่นเข้ากิน
เออเนาะ เอาใส่ตู้เย็นแล้วบ่ใส่ชุด